ข้อนี้นะ โจทย์บอกว่าจงคำนวณหาแรงปฏิกิริยาที่จุด A และจุด B แล้วดูรูปเรานะ รูปเราเนี่ยจะเป็นแรงกระจายนะใช่ไหมที่มีหลายตัวมาก เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำนะ แต่ขั้นแรกเนี่ยเราจะมา free body กันก่อนที่จุด A และจุด B จุด A เนี่ย support เนี่ยเป็นแบบ hinge ใช่ไหม แบบ hinge ก็จะรับแรงตามแนวแกน 2 แกนก็คือแกน x แกน y ก็ให้เป็นอย่างนี้เลย แล้วแต่เราถนัดนะทิศเนี่ยกำหนดยังไงก็ได้ แล้วก็จุด B จุด B เป็น support แบบ roller พอเราออกก็จะมีแรงตามแนวแกนเหมือนกัน แต่มีแค่แกนเดียวก็คือแกน y แบบนี้ ต่อมาเนี่ยเราจะมาดูเราจะมาแปลงแรงกระจายของเราให้กลายเป็น point load เราก็ค่อยๆทำอ่ะ จะได้ไม่พลาดแบ่งไว้ก่อน อย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆมาคิดแหละพื้นที่ของเรา มาดูพื้นที่รูปแรกก่อน เอาฝั่งซ้ายก่อนเลย รูปนี้ พื้นที่ของมันคือเศษ1ส่วน2คูณฐานคือเท่าไหร่ สมมติให้เส้นตรงนี้เป็นฐาน ทั้งหมดเนี่ยยาว6ขึ้นมา4ตรงนี้เหลือ2ใช่ไหมฐาน สูงคือเท่าไหร่ สูงคือ4ก็เท่ากับ4เนาะ รูปนี้สี่เหลี่ยม พื้นที่ของมันกว้างคูณยาว4คูณ4 16รูปนี้สามเหลี่ยมเหมือนเดิมเศษ1ส่วน2คูณฐาน ให้ด้านนี้เป็นฐาน หมดนี่ยาว6ถอยออกมา2ก็เหลือ4ใช่ไหม ฐานคูณสูงคูณ6ก็เป็น12แล้วก็พื้นที่สี่เหลี่ยมข้างล่างของเราก็เป็นกว้างคูณยาวก็คือ6คูณ2เท่ากับ12เรียบร้อยเราก็ได้แรงออกหมดแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาไปใส่ใน free body ของเรา เอาละเอาฝั่งซ้ายก่อนนะค่อยๆใส่ เรามาดูสามเหลี่ยมของเราก่อน สามเหลี่ยมคือแรงเท่ากับ4หน่วยใช่ไหม4กิโลนิวตันนั่นแหละ อย่างนี้ ก็จะทำตรงไหน ตรงนี้คือฐานใช่ไหม ก็จะออกมาให้กึ่งกลางก็คือ h ส่วน3ออกมาเนี่ยคือ4ส่วน3นะ ตรงเนี้ย4ส่วน3ต่อมามาดูสี่เหลี่ยมของเรา สี่เหลี่ยมของเราก็ คือตรงไหน คือ16ใช่ไหม แล้วก็เอามาใส่เลย มันก็ทำกึ่งกลางแน่นอนเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ลืมเขียน นี่4อันนี้16กระทำกึ่งกลางแสดงว่าต้องแบ่งครึ่งใช่ไหม อย่างละ2แบบนี้ ทีนี้เนี่ยเรามาหาตรงนี้ด้วย เราจะหาตรงนี้ด้วยเนี่ย คือช่องเนี่ยว่าเท่าไหร่ หมดเนี่ยยาว2ถูกไหม ตรงนี้ไปละ4ส่วน3แสดงว่าเหลือเท่าไหร่ ก็บวกลบคูณหารเอาก็เหลือ2ส่วน3นะ ต่อมาเรามาดูซีกขวา ซีกขวาก็ดูสี่เหลี่ยมก่อนแล้วกัน จะได้ดูง่ายกว่า สี่เหลี่ยมนะ ก็12 แบบนี้แล้วก็แบ่งครึ่ง อันนี้เป็น6ก็แบ่งครึ่งอย่างละ3ตรงกลางมันเนาะแบ่งละ3จากนั้นมาดูสามเหลี่ยมต่อ สามเหลี่ยม ก็12เหมือนกัน2กิโลนิวตันนะหน่วยไม่ต้องเขียนหรอกขี้เกียจ นี่ แบบนี้ แล้วก็ ระยะของมันมาดูระยะ ถ้าตรงนี้เป็นฐานใช่ไหมมันก็จะออกมา h ส่วน3เนี่ยพุ่งออกมา h ส่วน3มันก็คือ6ส่วน3เท่ากับ2นั่นเองแสดงว่าตรงนี้คือ2หมดนี่ยาว3ตรงนี้ไปแล้ว2ก็เหลือ1เราได้ระยะแล้วก็แรงทุกอย่างมาหมดแล้ว เหลือแค่การคำนวณ ไม่ยากแล้วทีนี้ เราแปลงมาหมดแล้ว ขั้นแรกเลย ซิกมา fx เท่ากับ0มีแรงอะไรบ้างตามแนวแกน x ก็มีแค่ ax อย่างเดียว ต่อมา ซิกมา fy เท่ากับ0มีแรงอะไรบ้างก็มี ay ใช่ไหมที่ขึ้นเป็นบวก แล้วก็16 4 12 12ไล่เลย ลงทั้งหมด แล้วก็บวกกับ by เพราะ by ที่ขึ้นจับเท่ากับ0จะได้ว่า ay บวก by เนี่ย เท่ากับ14 เอ้ย44ติดไว้เป็นสมการที่1ต่อมาเรามา take โมเมนต์ดีกว่าเพราะว่า สมการแรงเรา take หมดละใช้หมดละก็มา take โมเมนต์รอบจุด A เราจะให้ โมเมนต์ทวนเป็นบวกเหมือนเดิมเขียนไว้ทวนบวกจะได้กันลืม เรา take รอบจุด A ใช่ไหมเพราะฉะนั้น อันนี้ไม่คิดอันนี้ไม่คิดก็จะเหลือแค่ by ตัวเดียวกับแรง4ตัวที่เรา เป็น point load ของเรา เอาละค่อยๆดูนะ คิดที่ by ก่อนละกันไล่จาก by มา by ทิศมันทวนเข็มเนาะก็เป็นบวก ห่างออกไปเท่าไหร่ ก็คือห่างออกไปเท่ากับความยาวคานเลย ก็เท่ากับ10นั่นเอง ไล่มาแรง12กิโลนิวตัน ก็เป็นลบเนาะเพราะเป็นตามเข็ม ลบกับ12คูณเท่าไหร่ ตรงเนี้ยอยู่เนี้ยเท่าไหร่4 3ก็เป็น7ลบ12อีก ก็เป็น4บวกอีก2ก็เป็น6ลบกับ4ตรงนี้เท่าไหร่2กับ2ส่วน3ใช่ไหมก็เป็น2บวก2ส่วน3ติดไว้ แล้วก็ลบ16คูณ2 กับเท่ากับ 0 กดเครื่องคิดเลขออกมาได้ by เป็นเท่าไหร่ เป็น 19.87 อันนี้ใส่หน่วยเลขกิโลนิวตัน เราก็นำ b ของเราเนี่ย แทนในสมการแรกที่เราติดไว้ ก็จะได้ว่า ay บวก 19.87 เท่ากับ 44 เพราะฉะนั้น ay ของเรา เท่ากับ 24.13 กิโลนิวตัน เรียบร้อยเป็นคำตอบ 3 อัน